ผม ที ซี Channel นะครับ ไปดูความคิดไอเดียของหมอหนุ่มที่จะปรับปรุงร้านนะครับ
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยครับ เพราะว่า
โอ้
ถ้ามันมีอะไรขายเยอะ
คือคักแท้เนาะ
แล้วก็ชาวบ้านก็จะขายแบบแปลกๆใหม่ๆด้วยก็แนะนำด้ว้ย
โอ จ้ะ
นักท่องเที่ยวจะได้มาเที่ยวกันเยอะๆใช่ไหมครับ
โอ้โห
แล้วก็ตรงนู้นก็อ่าเคยไปเคยไปสายงานแล้ว พวกคนที่ข้าราชการไม่ว่าจะเป็นเกษียณอายุไม่ว่าจะเป็นบำเหน็จบำนาญอะไรต่างๆนะครับ คือไม่รู้จะไปไหนเขาจะมานั่งสมาธิตรงปู่ปาริจิตยาวๆเลยแต่งชุดขาว
จ้ะ ค่ะ
มันจะมีพระป่ากฐินใช่ไหมครับ
จ้ะ
แล้วก็คนทั่วโลกถ้าหมดโควิดเมื่อไหร่ปุ๊บเดินทางมาได้ เขาจะมาเที่ยวที่นี่เพราะว่าที่นี่ดังทั่วโลกนะครับ
จ้า
ครับ อีกหน่อยก็จะต้อนรับนักท่องเที่ยวไม่ไหวไงนะครับ เพราะว่าเยอะครับเขามาดูที่นี่คืออะไรกกอกเดอะซีรีส์ใช่ไหมครับ มาดูดาราแต่ละคนอย่างแม่ผู้ใหญ่พี่จิมมี่อ่ะพี่ดีซีแม่คำใสหรือว่านายโพธิต่างๆนะอีกหลายคนจริงๆมีหกสิบกว่าช่องเนาะ
อืม
เป็นดาราหมดแล้วเหรอคะ
เยอะนะครับ เขาจำได้หมดครับ
อืม
เอฟ ซี จำได้หมดครับเขามาดูครับ
โอ้จริงๆค่ะจริงค่ะจริงค่ะ
ครับเขาจะมาดูว่าตรงนี้คืออะไรเมื่อก่อนคืออะไรตรงนี้ ตรงนี้มีต้นกล้วยเขาเก็บภาพไว้หมดแล้ว เวลาเขามาปุ๊บเนี่ยเขาเก็บในหัวสมองไปแล้วว่า
จ้า
ตรงนี้เคยมีต้นกล้วยเนาะตรงนี้เคยมีตรงนี้ตรงนั้นเนาะอะไรครับ แล้วว่าบ้านแม่ผู้ใหญ่ตรงนู้นเนาะร้านแม่ผู้ใหญ่ตอนยกมาเป็นอย่างนี้เนาะโอ้ยเขาจำไว้ในหัวหมดแล้วครับ
จำไม่หมดแล้วเนาะค่ะเนาะ
เพื่อมาดูสิ่งที่นี่ครับ
โอ้ค่ะ
เออสิ่งมหัศจรรย์ที่นี่คือเป็นกกอกเดอะซีรีส์เป็นหนังเรื่องยาวๆเรื่องหนึ่งครับ ครับผมเขารู้ว่าใครคือ
อืม
ขนาดยาคำใสยังเป็นดาราเนาะ
อะไรยังไงครับ ใช่ครับประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าอย่างผมนะผมแก่นะผมก็อยากมาเที่ยวที่นี่สักครั้งหนึ่งในชีวิต
อืม
อ๋อค่ะ
ก็เหมือนคนแก่หรือว่าเด็กสาวหรือเด็กหนุ่มทั่วไปเขาต้องการมาเที่ยวที่นี่มากราบไหว้ปู่ปาริจิตนาคราชใช่ไหม
จ้า
ตำนานเยอะครับที่นี่ตำนานเยอะ
แล้วเคยมีไหมคะหมอหนุ่มเวลาหมอหนุ่มไปไหนแล้วก็มี เอฟ ซี มาทักนะคะ
รถพ่อมาสั่ง
อ๋อมีครับมาผมไป
มาใส่ด้านหลังตลาดน้อยบ้านลุงพลนะคะ
แมคโครบิ๊กซีโรบินสัน
อืม
เดี๋ยวจะไปที่ต่างๆนานานะปรากฏว่าทีแรกคิดว่าเขาจำผมไม่ได้นะผมใส่แมสด้วยนี่นะนี่ไงหมอหนุ่มหลงป่า
ค่ะ โอ้
ผมตกใจเลย
เขาจำได้เนาะ
จำได้ครับใช่ครับเขาจำได้ทุกคนครับเพราะว่า
มาทั้งหมดแปดท่อด้วยกันนะคะ
เอฟ ซี เขาติดตามมาตั้งนานตั้งนานแล้วครับ
แม่ผู้ใหญ่ก็ยังงงนะ
ครับ
เวลาไปเดินห้างแล้วมี เอฟ ซีมาอ่าขอถ่ายรูปด้วยเพราะว่าสวัสดีค่ะแม่ผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่ทั้งๆที่เราไม่รู้จักเขาเลยนะ
อันนั้นเลยครับ อ่า ครับ ออนไลน์นี่ครับทำให้คนรู้จักกันเยอะครับ
อืม
อย่าลืมนะครับว่าที่นี่
แต่เราก็ดีใจเนาะกับหมอหนุ่มเนาะ
ที่นี่ดังสุดนะครับเขาก็ต้องดูแล้วมีไม่กี่คนนะครับก็เหมือนดาราคนหนึ่งที่มาอยู่ในโลกแห่งความฝันของเขา
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นหนังเรื่องหนึ่งดีกว่าประกอบเดอะซีรีส์ประมาณนะครับ
ค่ะ
ก็ดูครับดูท่อเลยครับดูท่อนะครับ
งั้นเราก็ไปดูท่อดีกว่าเนาะค่ะเนาะไป
อ่า
ไปดูท่อกันค่ะ
เราไปดูกันครับ ท่อ เขากำลังจะเอาท่อลงนะครับ
เอาท่อลงแล้วค่ะตอนนี้
หมอหนุ่มใช้ทำไมใช้เยอะจังเนี่ย
มีรถเครนนะคะมา
อะไรพี่
ท่อทำไมใช้เยอะจัง
ก็เรือแพชาวบ้านครับพี่
หนึ่ง สอง สาม สี่
ต้นตอจากตรงนู้นพี่เห็นบ้านเนี่ยต้นตออยู่ตรงนู้นเอ้ย
แปด
โอ้เขาทำกันแบบนี้เนาะ
คนต้นตอ
เออเราจะยกรถขึ้นก่อนเนาะ
อ๋อ
คือคักเลยล่ะ
ต่อจากตรงนู้นน่ะทั้งพงอ่ะ
ต่อท่อจากข้างล่าง
มาถึงตรงนี้เลย
ยกรถขึ้นเนาะค่ะหนู
นะครับ
นี้มาเพราะว่ามันจะได้
นาเนาะ
ยกรถขึ้นแล้ว
โลกจะไม่
ครับ
ให้รถ
โลกจะไม่ได้จำหมอหนุ่มแล้วเพราะว่า
มันหล่นมันบอก
เอียง
เที่ยวก่อนก็น้ำท่วมตลอด
ครับ
อ่าตอนนี้ให้หายท่วมแล้ว
ต่อท่อจากร้านของมาต่อย Channel นะครับ
แล้วเอียงรถข้างนึง
โอ้เลยต้องใช้ท่อเยอะนะครับ
ยกกลาง
เวลาเขายกจะยกยกยังไงเนาะ
อืม ท่อนี้มาตรฐานจริงนะครับไซส์ใหญ่เลย
รอดูเรา ต้องเอาหน้าบอลนี่นะ
ก็ค่ะ
ช่วยหลวงช่วยหลวง
ต้นฮักค่ะ
โอ้ต้นหักหนึ่งคนนะคะตอนนี้ยกย้ายเลย
คือกำไรส่วนหลวง
รวยมากเลย
ดูวิธีเขาลงจะลงยังไง
เขาก็ใช้ตัวนี้เนาะยก
ใช่
ใช้เครนนะยก มีเครนเครนในตัวในตัวรถเลย
อ๋อไอ้ที่ยกน่ะบอก
คนยกไม่ไหวแล้ว
หมดเวลากันยังจะได้ยก
ไม่ไหว
หนักนะ ท่อหนึ่งไม่ใช่เบาๆนะ
นี่ค่ะมีท่อทั้งหมดแปดท่อนนะคะ จะเอาลงเอ่อข้างข้างหลังตรงกองดินนะคะแล้วก็จะเปิดออกนะคะ เพื่อจะให้น้ำไหลไปได้สะดวกนะคะเนาะ รถก็ติดนะคะเนาะรถติดอยู่ค่ะตอนนี้ ค่ะช่องแม่ผู้ใหญ่ก็ช่องแม่ออฟกกอกค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะช่วยดูคลิปนี้ให้แม่แม่ออฟด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ผมชอบแฟนนะคะ
ทอดเลยแม่
เราจะเอาท่อลงนะคะ
พี่ รถติดลมเหรอ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกกอกสเตชันนะคะ หาช่องกกอกสเตชันของเราขึ้นไปนะคะพาชม รถส่งท่อค่ะ รถส่งท่อนะคะตอนนี้ท่อเอาลงยังไม่ได้นะคะเพราะว่ารถติดลมค่ะ ดินยังไม่แน่นนะคะรถติดลม นำทีมโดยช่างตั้มนะคะ ติดลมนะแม่เนาะ รถฟรี
ติดลม
มาติดลมด้วยเหรอ
รถฟรี
ติดลมถึงเอาลงไม่ได้
ติดลม เอาลงก็ได้เอาลงก็ได้ค่ะ รออีกสักครู่นึงนะคะ รับกัน รอรับการแก้ไขก่อนเด้อ
รถ จมดินครับ จมหิน
เรียกว่า
ดินค่ะดินฟรี
ต้องได้รับการเยียวยา
ดินยังไม่แห้งนะครับ
ดินมัน
ตลาดน้อยบ้าน
มันยังมันยังไม่อยู่ตัวเนาะ
ยังไม่แน่น จ้ะมันเลยยุบ
รถติดบอก รถติดลมรถติดลมรถติดลมบอกค่ะ มาถึงปุ๊บรถก็ติดเลย ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมด้วยกันนะคะเม้นเข้ามานะคะเม้นเข้ามาให้ได้อ่านเลยเด้อพี่น้องเด้อ
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
เม้นก็บ่ได้อ่านเด้อค่ะมาจอบย้ำใดก็บ่ได้อ่านเทื่อเนาะ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่กดไลค์กดแชร์ให้
นอนเขา
งานเข้าแล้วงานนี้
เงินเข้าเนี่ย
ต้องเอาขอนไม้หนุนเนาะ หนุนทำเป็นฐานให้มันยกขึ้นได้ไม่งั้นมันจะยกขึ้นไม่ได้ ไม้หักเลยอ่ะ ต้องใช้ไม้เสริมอัดลงไป
รถน่าจะแรงอยู่นะพี่ ฮะ
แล้วแรงอยู่
โอ้ยเหล็กงอเลย พี่เห็นว่าเหล็กงอเลย
อืม
แล้วทีนี้ทำไง
เหล็กงอเหรอ
ลองเลยแม่
เอาไม่ใช่มันไม่งอมันนั้นกระดกได้
อ๋อมันตกได้เหรอ
อ่ากระดกได้
โต ตกจากนี้มันเสียแล้ว
อ่า โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ